大家好 สวัสดีค่ะ Papa-on sornjeen วันนี้กับ
H S K หกวันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 创造 创造 อยู่ใน H S K ห้า เป็นคำกริยาแปลว่า สร้าง หรือ สร้างสรรค์ ซึ่งเป็นการสร้างสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง老板想让我们一起创造美好的未来。老板想让我们一起创造美好的未来。เจ้านายต้องการให้พวกเราร่วมกันสร้างอนาคตที่สดใสด้วยกัน และตัวอย่างที่สอง我的朋友是运动员，他想创造新的纪录。我的朋友是运动员，他想创造新的纪录。เพื่อนของฉันเป็นนักกีฬา เขาอยากจะสร้างสถิติใหม่
แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน